กรรมพัดผ่าน เสียงกระซิบของสวรรค์ประกาศสิทธิ์ลงมา ไม่มีแสงแห่งรักใดที่ความอิจฉาจะดับได้ เพราะเมื่อใครคิดแตะต้องคุณ กรรมศักดิ์สิทธิ์จะปลุกพลังศักดิ์สิทธิ์ขึ้นตอบแทน ตอนที่สอง กรรมเริ่มทำงาน คนเหล่านี้จะต้องเผชิญรับกรรม
ที่คนพวกนี้นะคะจะถูกลงโทษ ดูนะคะไพ่ออกมา เพราะคนเหล่านี้นะคะถ้ายังไม่กลับตัวกลับใจ คนพวกนี้จะถูกลงโทษ เพราะพระอาทิตย์ผู้นำศูนย์กลางอำนาจนะคะจะลงโทษคนพวกนี้ค่ะเพราะผู้หญิงคนนี้นะคะคือนางกวักเพราะผู้หญิงคนนี้คือคนที่เรียกทรัพย์แสดงว่ามีใครนะคะเป็นคนไม่ดี องคุลิมานะถ้าคนพวกนี้ยังไม่กลับตัวกลับใจนะคะพลังพระอาทิตย์พลังพระอาทิตย์ก็คือผู้มีอำนาจนะคะพลังพระอาทิตย์นะคะคือผู้มีอำนาจแสดงว่าคนคนนี้ต้องเป็นคนมีชื่อเสียงคนรู้จักเป็นคนมีแสงผู้มีอำนาจความยิ่งใหญ่ที่เป็นที่หนึ่งเป็นผู้นำเป็นแม่ทัพเป็นนักรบผู้มีความโดดเด่นเป็นหนึ่งนะคะคนคนนี้ต้องทำการใหญ่คนคนนี้มีตำแหน่งสูงเป็นผู้บริหารหัวหน้าคนคนนี้เป็นคนเด็ดขาดเป็นคนเอาเรื่องนะคะเป็นคนใจเด็ดเป็นคนดุดันคนนี้จะเอาเรื่องคนพวกนี้คนที่เป็นองคุลิมาลเนี่ยนะคะที่กลั่นแกล้งคนในเรื่องเนี่ยเพราะเขามองว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนเรียกทรัพย์เป็นนางกวักอะค่ะทำอะไรนะคะก็ทำให้มีโชคดีอะค่ะเขามองว่าผู้หญิงคนนี้คือเทพแห่งโชคลาภคอยเรียกทรัพย์ค้าขายดีมีลูกค้าแล้วก็ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่มีโชคลาภที่ดีแสดงว่าคนคนนี้จะต้องเป็นคนที่โชคดีคนคนนี้นะคะเขามีแม่ที่ต้องคอยดูแลคนคนนี้แม่เขาให้โชคลาภมีคนนะคะพูดง่ายๆคนคนนี้เป็นคนที่เรียกทรัพย์ให้ผู้คนนะคะ ที่มีใครนะคะจะเด็ดขาดลงโทษคนที่เป็นองคุลิมาน แล้วตรงกี้ตรงนี้นะคะตะกี้มันออกมากลับด้าน แสดงว่าคนพวกนี้ไม่กลับตัวกลับใจนะคะ คนนี้จะลงโทษคนพวกนี้ให้กลับตัวกลับใจ เพราะคนพวกนี้นะคะ ยังใช้อำนาจมืดกลั่นแกล้งคนคนนี้อยู่ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะใบนี้ออกมาว่า ผู้หญิงคนนี้คือผู้บริสุทธิ์อะค่ะ เป็นคนอ่อนโยน สี่สี่สี่ แล้วผู้หญิงคนนี้เขามองว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนผู้มาปกป้องนะคะ เป็นผู้ที่มาปกป้องผู้คนที่นี่ เป็นนักสายจิตวิญญาณ ที่มาปกป้องผู้คนนะคะ แล้วคนคนนี้นะคะ มีพลังนะคะ ของกุมารทอง มีลางสังหรณ์ที่ดี แล้ววันนี้ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เปิดทาง หาทางแก้ไขที่นี่ค่ะ แสดงว่าวันนี้นะคะ ไพ่ใบนี้มันตกลงมา คนคนนี้เป็นคนมีการศึกษา คนคนนี้สามารถเป็นครูได้ เป็นหลักวิชาการได้ เป็นอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปกป้องและคนคนนี้มีปัญญานะคะ สามารถสอนคนได้อะค่ะ ให้กลับตัวกลับใจอะค่ะ เพราะผู้หญิงคนนี้มีพลังงานบริสุทธิ์ ที่วันนี้นะคะ แสดงว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องมีกุมาร มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ มีอะไรมาบอกเขาตลอดเวลาว่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วท่านเห็นไหมคะ โอ้โห ขนลุก พระพิฆเนศ ผู้หญิงคนนี้นะคะ มีพระพิฆเนศปกป้องคุ้มครอง ผู้หญิงคนนี้เป็นคนมีสติปัญญามากๆเลยอะค่ะ ขอพรอะไรนะคะ พระพิฆเนศก็ให้ผู้หญิงคนนี้ค่ะ หรือผู้ชายคนนี้ แสดงว่าพระพิฆเนศปกป้องคุ้มครองนะคะ ใครนะคะ ที่สาปแช่งผู้หญิงคนนี้ ใครที่โกรธแค้น ใครที่ว่าร้าย พระพิฆเนศนะคะ ปกป้อง ผู้หญิงคนนี้จากการสาปแช่งอะแล้วคนพวกนี้นะคะ ใครที่เป็นแชร์ลูกโซ่ ใครที่ทำอะไรลุกลามนะคะ คนพวกนี้นะคะ จะถูกลงโทษ เพราะคนพวกนี้คือข้าทาสรับใช้ สายสืบ สอดส่อง แสดงว่ามีใครนะคะ กำลังเป็นสายสืบ เป็นลูกโซ่ กำลังสาปแช่ง กำลังโกรธแค้น แล้วรับใช้สืบสวนนะคะ เรื่องราวนี้ แต่คนพวกนี้นะคะ พูดง่ายๆเลยนะคะ คนนี้นะคะเขาจะมาปราบสิ่งชั่วร้าย เพราะความอดทนภาคเพียรของเขาอะค่ะ แสดงว่ามีใครนะคะ ที่เป็นสายสืบแต่เป็นคนรับใช้ ของคนพวกนี้คอยสอดส่องดูแลคอยถ่ายรูปคอยถ่ายรูปแสดงว่ามีใครถ่ายรูปแล้วส่งไลน์ ไปให้ใครที่พลังงานมืดดู นะคะ ดูนะคะยังไงต่อ เราจะดูกันแล้วนะคะว่า พลังงานของคนพวกนี้วันนี้ก็ยังไม่หยุดนะคะ เพราะมีคนคอยสอดส่องนะคะเป็นข้าทาสรับใช้ และกำลังสาปแช่งคนคนนี้ มันจะ ระบาดมันจะลุกลาม นะคะเพราะคนคนพวกนี้กำลังใช้อำนาจมืดอยู่อะค่ะ ดูนะคะ เพราะ วันนี้ผู้หญิงคนนี้มีพลังงานลี้ลับจริงๆแล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหวงแหนคนคนนี้มากๆมีใครที่มีพลังงานลี้ลับ แสดงว่าผู้หญิงคนนี้นะคะมีพลังงานลี้ลับ ที่วันนี้นะคะมีใครปกปิดอะไร มีใครนะคะเก็บซ่อนความลับปกปิดอะไร ที่วันนี้ กำลังมีคนซุบซิบนินทา นะคะ ว่าใครนะคะ กำลังไปบนบานศาลกล่าว มีคำสัญญาศรัทธาอะไรอะค่ะ ที่วันนี้คนคนนี้นะคะจะสืบทอด สานต่อเพราะเคารพ เพราะคนนี้คือพญาครุฑ คนคนนี้มีความยิ่งใหญ่นะคะเป็นพญาครุฑ แล้วเคารพแก่ผู้คน แสดงว่ามีใครที่เป็นพญาครุฑและมีอำนาจยิ่งใหญ่อะค่ะ ที่วันนี้นะคะ มีใครเป็นคนที่มีความโลภ และมีอำนาจมืด ที่ชักนำทางคนไปในทางที่ผิด แสดงว่ามีใครเป็นพญาครุฑ ทำอะไรนะคะ เป็นครู เป็นผู้มีอำนาจ และมีความโลภ ใช้อำนาจในทางที่ผิด เนี่ยค่ะ ทรยศลืมบุญคุณ แทงข้างหลังหักหลัง สื่อสารอะไร แสดงว่ามีใครนะคะ กำลังทรยศหักหลัง เพราะคนคนนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองอะค่ะคนคนนี้เขาตั้งใจมุ่งมั่นมีเป้าหมาย สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาด้วยตัวเอง เพราะมีใครนะคะ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนทำอะไรระหว่างประเทศนะคะ แล้วคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีแรงผูกพัน กับใครกับต่างประเทศ แสดงว่าดวงคนนี้นะคะจะต้องเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วมีใครเป็นแรงผูกพันมากๆที่วันนี้มาเพิ่มพูนความรู้ให้ผู้คนนะคะ ดูนะคะ แล้ววันนี้นะคะผู้คนได้เรียนรู้และเติบโตจากบทเรียนนะคะ ที่ผ่านมา เพราะคนคนนี้นะคะเป็นผู้มีทรัพย์ เป็นผู้ที่ผู้คนเคารพนับถือค่ะ อีกหน่อยนะคะผู้หญิงสามคนนะคะจะอิจฉาผู้หญิงคนนี้มากๆเลยอะค่ะ เขาจะอิจฉามากเพราะเขาเปรียบเทียบ แสดงว่าผู้หญิงสามคนนี้จะเปรียบเทียบเพราะผู้หญิงคนนี้นะคะ มีหลักการการใช้ชีวิต ยึดมั่น นะคะ อดทนไปสู่ความสำเร็จแสดงว่ามีใครนะคะใช้ชีวิตนะคะอดทนยึดมั่นไปสู่ความสำเร็จนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ไม่ใส่ร้ายใครไม่ว่าใคร แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตท่านดูนะคะไพ่มันออกมาเอง เพราะ ผู้หญิงคนนี้มีปัญญาในการ ค้นพบแล้วก็นำแสงสว่างและหาทางออกให้ผู้คน ฤาษีนารอดแสดงผู้หญิงคนนี้เป็นคนเก่งผู้ชายคนนี้เป็นคนเก่ง แล้วท่านเห็นไหมคะ ไพ่มันเดลวิสสลับสลับสลับนะคะแล้วมันกลิ้งออกมาเองท่านเห็นนะคะเพราะผู้หญิงคนนี้เป็นคนดวงแรงอะค่ะ ที่ไม่มีใครนะคะ สามารถแตะต้องแสงแห่งรักนี้ได้ เพราะผู้หญิงคนนี้เป็นคนมีสติปัญญา แล้วเป็นเทพแห่งแสงสว่างแล้วหาทางออกให้ผู้คนนะคะ เราจะดูกันนะคะว่า แล้วคนนี้นะคะใต้สำรับเขามีคู่บุญที่จะนำพาเขาไปเจริญ ไปสู่นะคะ คู่ส่งเสริมชะตา แสดงว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนดวงแรงมาก แล้วใครนะคะที่จะมาอยู่เคียงข้างผู้หญิงคนนี้คะ บุญกุศลนะคะจะต้องเท่ากับผู้หญิงคนนี้ ใครที่มีพลังงานมืด ใครที่มีพลังงานไม่ดีนะคะ ก็ไม่สามารถเข้าใกล้ผู้หญิงคนนี้ได้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนดวงแรงอะค่ะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะปกป้องคุ้มครองตลอด ไม่ให้ใครเข้าใกล้ผู้หญิงคนนี้ได้เลยถ้าไม่เป็นคู่บุญจริงๆอะค่ะ เพราะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ บางคนนะคะเป็นพ่อค้าแม่ค้าประกอบอาชีพแลกเปลี่ยนทำมาค้าขาย ที่บางคนมีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องอะค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า แล้วคนเหล่านี้ล่ะคะ คนเหล่านี้ที่กลั่นแกล้งนะคะ กลั่นแกล้งคนคนนี้ค่ะที่ดวงแรงเนี่ย ที่วันนี้นะคะเขาแอบถ่ายรูปส่งหรืออะไรแบบนี้นะคะ ไปให้ผู้คนดูค่ะ พวกเขาจะประสบอะไร ดูนะคะ คนเหล่านี้ผู้หลักผู้ใหญ่แสดงว่าคนเหล่านี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่จะถูกละเลยนะคะคนเหล่านี้จะถูกละเลยเพราะมีใครโหยหาอะไรเพราะคนพวกนี้อยุติธรรมค่ะแสดงว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่ต้องการควบคุมพลังงานของคนคนนี้ค่ะที่กำลังถูกละเลยนะคะแล้วอีกหน่อยคนจะละเลยเขาเพราะเขาใช้พลังอำนาจอยุติธรรมแย่งชิงนะคะคนพวกนี้มีการแย่งชิงแต่เขาจะไม่สามารถแย่งชิงได้แล้วเพราะคำแย่งชิงมันกลับด้านแสดงว่าคนคนนี้กำลังใช้อำนาจอยุติธรรมนะคะแย่งชิงอะไรสักอย่างเพื่อความถูกใจนะคะแสดงว่าคนพวกนี้กำลังแย่งชิงอะไรด้วยอำนาจอยุติธรรมนะคะแล้วคนพวกนี้เห็นไหมคะเขาต้องการความถูกใจนะคะแล้วเขาไม่ต้องการให้ตัวเขาพังนะคะดังนั้นเนี่ยคนพวกนี้นะคะความถูกใจของเขาความอยุติธรรมของเขาที่เขาคิดว่ามันจะไม่พังนะคะมันจะพังลงมาเพราะวันนี้นะคะมีใครที่เป็นรักสามเศร้าแล้วมีใครที่กำลังยุแยงเพราะคนพวกนี้กำลังไม่มีเงินนะคะคนพวกนี้หมดเวลาแล้วค่ะหมดเวลาของคนพวกนี้แล้วที่ไม่สามารถไปต่อได้ดูนะคะอันนี้เพราะคนคนนี้นะคะเป็นคนดื้อรั้นดังนั้นคนพวกนี้จะหมดเวลาแล้วเขาจะไม่ดื้อรั้นแล้วเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเขาจะถูกตัดขาดอะค่ะเขาจะถูกตัดขาดแล้วคนพวกนี้นะคะจะถูกเหยียบย่ำแล้วคนพวกนี้จะจบจะจบค่ะชีวิตของเขาจบเลยเพราะคนพวกนี้เล่นคุณไสยมนต์ดำแสดงว่ามีใครในอดีตดื้อรั้นต้องการเอาชนะเหยียบย่ำใครจำได้ไหมคะ The Love Witch บอกว่าประกาศิตแห่งกรรมศักดิ์สิทธิ์ใครที่แตะต้องแสงนี้คนนั้นจะเผชิญรับกรรมค่ะ แล้ววันนี้นะคะ จะมีใครที่เด่นดังมากๆ แล้วคนพวกนี้นะคะ บางคนนะคะ ที่เป็นตัวตลกอะค่ะทำอะไรแบบตลกอะค่ะทำอะไรแบบสนุกสนานนะคะ คนพวกนี้จะไม่สนุกสนานอีกต่อไปนะคะ ที่วางแผนกลั่นแกล้ง เพราะคนพวกนี้จะถูกหลอกหลอน ด้วยพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตของพวกเขาจะจมดิ่งค่ะ ใครนะคะที่เคยเดินทาง หรืออะไรทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับพวกนี้ เขาจะไม่ได้เดินทางอีกต่อไป เขาจะไม่สามารถทำอะไรตรงนี้ได้อีกต่อไป เกี่ยวกับการบินหรืออะไรแบบนี้ค่ะ มีใครต้องเดินทาง เห็นไหมคะ ชีวิตของเขาจะหยุดนะคะ หยุด ใครที่ทำเกี่ยวกับเดินทาง เกี่ยวกับการบิน เกี่ยวกับอะไร จะหยุด แล้วชีวิตพวกเขาจะพังพินาศ พวกเขาต้องยอมซีโรราบนะคะ กับพลังงานนี้ ถ้าคนพวกนี้ เพราะมีใครนะคะ จะตาสว่าง แล้วมาอุปถัมภ์แสดงว่าจะมีผู้มีอำนาจนะคะ มีผู้มีอำนาจ ตาสว่างกับคนเหล่านี้ แล้วมาปลดล็อกนะคะ คืนทรัพย์สิน ให้คนคนนี้เพราะเป็นพรหมลิขิตอะค่ะ แสดงว่ามีใครปล้นทรัพย์สินจำได้ไหมคะ ปล้นทรัพย์สินของใครไปตั้งแต่ตอนแรก เพราะเรื่องราวนี้มันคือความลับอะค่ะ แล้วคนคนนี้นะคะ จะปล่อยบุคคลนี้เป็นอิสระ แล้วชีวิตคนพวกนี้นะคะ จะพบเจอแต่อุปสรรคมากมายเลย แล้วจะได้รับความเจ็บปวด เพราะมีใครเป็นผู้หญิงคนนี้นะคะ เหนี่ยวรั้งผู้ชายคนนี้ไว้ แสดงว่ามีใครขอ เขาจะไม่เหนี่ยวรั้งนะคะ อีกต่อไป แสดงว่ามีใครขออะไรสักอย่างนะคะ แล้วไปเสี่ยงคำทำนายอะค่ะ มีใครขออะไรเสี่ยงคำทำนาย แต่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ จะปกป้องคนในเรื่องนี้ แล้วชีวิตของคนพวกนี้จะสุมไฟนะคะ แล้วจะมีการตัดสิน justice แสดงว่าคนพวกนี้จะต้องถูกลงโทษ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่ทำอะไรไปขออะไรใคร เหนี่ยวรั้งใคร คนนี้จะทุกข์ทรมานนะคะ เพราะมีใครนะคะ เป็นคนตลบตะแลงในเรื่องนี้ค่ะ แล้วพยายามเล่นเกมพลิกเกม เพื่อให้ควบคุมใคร แสดงว่าวันนี้นะคะ คนพวกนี้นะคะ เขาจะต้องโดนผูกมัด เขาจะต้องโดนจับอะค่ะ กับพลังงานตรงนี้ มีใครนะคะ เล่นเกมพลิกแพงอะไรสักอย่าง เพื่อให้เรื่องราวมันกลับตาลปัตร โดยความไม่อยุติธรรมอะค่ะ เราจะมาดูนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาเป็น spiritual ก็แสดงว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ เขามีพลังของนักสายจิตวิญญาณ ที่เป็นของขวัญติดตัวเขามา แล้วเขาจะปิดกั้น ใครที่พลังงานไม่ดีอะค่ะ หน้าที่ของเขาคือปิดกั้นพลังงานผู้ติดลบนะคะ พลังงานของใครที่เป็นองคุลิมาน ทำอะไรไม่ดี เพราะจะมีใครนะคะ your kids are protected จะมีผู้มีอำนาจ จะมีใครพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องเด็กๆที่นี่ แล้ว gift from God เพราะคนคนนี้คือของขวัญนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็น soulmate ของใคร ที่เป็นคู่ของใคร แล้วเป็น divine อะค่ะ เป็น divine inheritance แสดงว่าเด็กคนนี้จะต้องมาสืบทอดมรดกอะไรที่นี่ เป็นเด็กที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จักรวาลเหลือเอาไว้คนเดียวอะค่ะ ที่ต้องมาปกป้องผู้คนที่นี่ เพราะของขวัญนะคะ ของจักรวาล เพราะคนคนนี้ abundance เพราะผู้หญิงคนนี้เป็นคนโชคดีจำได้ไหมคะ ทำอะไรก็โชคดี ทำอะไรก็รุ่งเรือง เหมือนนางกวักอะค่ะ ที่เขาต้องมาปกป้องเด็กๆที่นี่ แล้วจะมีใครนะคะ คิดถึงคนคนนี้มากๆ เพราะผู้หญิงคนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือผู้ชายคนนี้ปกป้องคุ้มครองรอบตัวเขาเลย เพราะเขาคือ the high priestess เป็นผู้ที่ทรงศีลนะคะ ที่ต้องมาปกป้องผู้คน แสดงว่าคนคนนี้เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลูกรักจักรวาลนะคะ ที่คนคนนี้นะคะ จริงแท้จริงแล้วเป็นคนมีฐานะ wealthy woman ที่ you are a gift นี่คือของขวัญนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้ แล้วนี่คือจดหมายนะคะ จาก grandmother นี่คือจดหมายจากปู่ย่าตายายของพวกท่านนะคะ ที่วันนี้มีใครขายจิตวิญญาณ มีใครนะคะ ที่รับสินบนติดสินบน toxic เพื่อมาทำลายแสงของ ancestor เพื่อมาทำลายแสงของผู้ที่ถูกเลือกค่ะ แสดงว่าเด็กคนนี้เป็นผู้ที่ถูกเลือกมาจริงๆ ที่คนเหล่านี้นะคะ อิจฉา ติดสินบนอิจฉา คู่แข่ง ต้องการทำลายแสงของเด็กคนนี้ค่ะ เจตนาเห็นไหมคะ ต้องการขโมยแสงของเด็กคนนี้ เพราะคนพวกนี้คือ Dark Magic ก็คือ Emperor คนคนนี้ละค่ะ แสดงว่ามีใครนะคะ เป็น The Emperor มีใครเป็นคนมีเกียรติยศ มีศักดิ์ศรี มีหน้าที่การงาน มีตำแหน่ง ต้องการขโมยแสงของเด็กคนนี้ ต้องการขโมยทรัพย์สิน ต้องการขโมยเงิน ต้องการทุกสิ่งทุกอย่างขโมยจากเด็กคนนี้ไปอะค่ะ ที่เป็นคู่แข่ง ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บอกว่าไม่มีทาง ใบนี้มันออกมา คนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้จะเติบโตมีแสง คนคนนี้คือ narcissist แสดงว่าพวก narcissist อะค่ะ จะต้องตกลงมานะคะ คนที่คิดว่าตัวเองมีตำแหน่ง จะตกลงมาค่ะ เพราะผู้หญิงคนนี้คือ power couple ของใคร แล้วผู้หญิงแล้วผู้ชายคนนี้เขาจะ worry แสดงว่าผู้ชายคนนี้จะต้องตกลงมา แสงของเขาจะตกลงมา แล้วแสงของผู้หญิงคนนี้จะเติบโต เพราะผู้หญิงคนนี้ spiritual test ผ่าน เพราะผู้หญิงคนนี้จิตใจเป็นอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกมาที่นี่ เพราะเขาคือ the Empress อะค่ะ เพราะเขาคือผู้หญิงที่สุขสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของเขา บุคคลนี้ คนคนนี้นะคะ จะต้องเป็นคุณนายอะยังไงอะไรก็แล้วแต่ไม่มีแสงใดดับแสงคนคนนี้ได้นะคะ ประกาศิตแห่งกรรมศักดิ์สิทธิ์ ใครที่แตะต้องบุคคลนี้ คนนั้นจะต้องได้รับกรรม เพราะโชคชะตาของคนคนนี้จะต้องเป็นคุณนาย ที่ spiritual God Court ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกสิ่งปกป้องคนคนนี้ เพราะเด็กคนนี้คือผู้กล้า แล้วเด็กคนนี้คือนักรบนะคะ จักรวาล ที่จะต้องมาทำลายแสงของใครที่มืดมิดนะคะทำลายแสงของใครที่ไม่ซื่อสัตย์ทำลายแสงของใครที่ชอบติดสินบน เพราะผู้ชายคนนี้ต้องการขโมยแสงของคนคนนี้ เพราะคนคนนี้ financial karma เพราะผู้ชายคนนี้กำลังเดือดร้อนเรื่องการเงิน ผู้ชายคนนี้กำลังเดือดร้อนมีเงินที่เขากำลังมีปัญหา เพราะ theft เพราะเขาคือขโมย ที่เขาต้องการดับแสงนะคะ ของผู้หญิงที่เป็น spiritual guidance แสดงว่าคนกลุ่มนี้เป็นขโมยนะคะ และคนกลุ่มนี้กำลังมีปัญหาเรื่องเงิน แสดงว่าใครนะคะเป็น the emperor ขโมยทรัพย์สิน ขโมยมรดก ขโมยอะไรของใครไป แล้วกำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน จึงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปิดทาง คนที่เป็น spiritual guidance มาปิดทางผู้หญิงนะคะ ที่เป็นนักอ่านไพ่และเป็นคนที่นำทางนะคะ
เมื่อบัญชาสวรรค์ตัดสินแล้ว
แสงสว่างกับผู้คนนะคะ
ไม่มีใครหนีพ้นกรรม
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ
แสงแห่งรักของ คุณ
The Love Wish ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์
จะยังส่องอยู่เหนือเงามืดทั้งปวง
กด subscribe The Love Wish รักทุกท่านนะคะ
จงเชื่อในพลังศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณเสมอ
ดูแลสุขภาพแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้า
และจงจำไว้
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่มีใครขโมยโชคชะตาของคุณได้ เพราะสิ่งที่ฟ้ากำหนดไว้จะเป็นของคุณเสมอ และพบกันใหม่ในพลังแห่งแสงและความรัก The Love Edge รักทุกท่าน